สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของลาวพัฒนานะคะ มีเพื่อนๆขอมานะคะ ก็เลยทำให้นะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งช่อง เทวี Channel ก็จะมีหลายหุ้น มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแปรปกสลาก และหุ้นที่เดินดีแล้วก็หลักๆที่ทำอยู่ประจำนะคะ ก็จะมีหุ้นนิเคอิเช้า หุ้นนิเคอิบ่าย หุ้นเยอรมัน แล้วก็ดาวโจนส์นะคะ ซึ่งสถิติก็เดินดีนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ ดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูผลลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะคะ บน หกศูนย์สี่ ล่าง ศูนย์หก ค่ะ มาดูเลขเด่นกันเลยค่ะ เด่นก็จะมีเด่นศูนย์และเด่นสี่ค่ะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ เด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด และ ศูนย์เก้า ค่ะ เด่นสี่ก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่แปด และ สี่เก้า ค่ะ และคิดว่าวันนี้น่าจะมีเลขในกลุ่มนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบก็สามารถดูเป็นแนวทางหรือว่าจะดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ที่ได้มาทั้งหมดนี้ก็คือเลขที่ได้จากการเก็บสถิติที่ผ่านมาแล้วก็การสังเกตเลขนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะคะ มาดูในส่วนของเลขดับนะคะ เลขดับก็คือเลขที่คาดว่าจะไม่มานะคะ และดับล่างก็คือเลขที่คาดว่าจะไม่มาล่างของงวดวันนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปตัดเลขที่เรามีเยอะๆได้นะคะ ก็จะทำให้เราลดต้นทุนลงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะคะ เป็นการวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคดี มีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ